สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการลองไลฟ์นะครับ ลองไลฟ์ใน บ้านแดงนะครับ ใน YouTube นะครับ ก็คือ ไม่เคยไลฟ์นะครับ จะลองมาไลฟ์ดูว่า เผื่อลูกค้านะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะกลับกล้องกัน นี่อ่ะเผื่อลูกค้านะ ท่านใดอยากได้พระนะครับผมมีมากมายนะครับ ก็ มาเริ่มนะครับ แบบการไลฟ์ไปด้วยแล้วก็จะแบบว่า สอนไปด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับ มาไลฟ์สัก10 นาทีหรือ15 นาที นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดี35ท่านนะครับ ก็นะพี่ท่านใดนะครับสนใจรายการไหนนะครับ ก็นี่ครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระกิ่งนะครับเขาเรียกว่ากิ่งไก่ปืนเที่ยงนะครับ กิ่งไก่ปืนเที่ยง วัดทองธรรมชาตินะครับ ปี2463นะครับเห็นไหมครับ พระมีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ พระมีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับ นะนี่ไม่เคยมาไลฟ์ใน YouTube นะครับ มีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังทีนี้พระจะมีร่องรอยการประกบนะครับร่องรอยการประกบตรงนี้นะครับ นี่ปี2463นะประวัตินี่หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ แล้วก็หลากหลายคณาจารย์นะครับผม นะครับสำหรับองค์นี้ปกตินะครับ เขาจะเทเห็นไหมเป็นการเทช่อนะครับ เทช่อนะครับ บางองค์เนี่ยแต่งตะไบนะครับ แต่งเทตะไบแต่งเรียบร้อยนะครับตะไบเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเจาะกิ่งเจาะรูนะครับ เพื่ออุดกิ่ง บางองค์เป็นอุดเล็ก บางองค์เป็นอุดใหญ่นะครับผม แต่องค์นี้ไม่อุดนะครับ นี่ช่อชนวนอยู่แถบนี้นะครับ แล้วก็จะมีลงอักขระจารด้วยนะครับ ก็สำหรับสภาพนี้นะครับ 30,000 บาทนะครับ นี่ครับ 30,000 บาทนะครับผม มาดูองค์ต่อไปว่าจะเป็นอะไรนะครับเผื่อพี่ท่านใดนะครับ อยากได้นะครับ ก็อยากได้หรือว่ามีอยากจะออกแบ่งปันก็ทักมาได้เลยนะครับ ก็องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เบาเสียงดิเบาเสียงดิ นะครับ นี่ครับเป็นนะครับพระชัยสามเหลี่ยมวัดลาดบพิตรนะครับ อันนี้พระชัยสามเหลี่ยมวัดลาดบพิตรปี2466นะครับ ก็หลวงปู่สุขปลุกเสกด้วยนะครับ นี่เห็นไหมเป็นพระมีแม่พิมพ์หน้านะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เนื้อสำออกสำริดกับดำครับ เห็นไหมครับ มีแม่พิมพ์หน้า แม่พิมพ์หลังนะครับ ก็มาแบ่งปันความรู้ด้วยนะครับ แบ่งปันความรู้ไม่ใช่จะมาขายอย่างเดียวนะครับ ผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ผม นี่ครับเห็นไหมมีร่องรอยการประกบนะครับร่องรอยการประกบ นี่ ร่องรอยการประกบแบบนี้ธรรมชาติดูง่ายมากนะครับ แบบนี้ธรรมชาติดูง่ายมากนะครับแล้วก็จะมีเห็นไหมครับ การเทเนี่ยเป็นเทตรงนี้นะครับ โลหะเทตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการตกแต่งตะไบนะครับผม มีการตกแต่งตะไบนะครับ อันนี้องค์นี้นะครับต้องบอกเลยว่าน่าจะอยู่ในเลี่ยมมาเห็นไหมเป็นยางแดงๆเนี่ยน่าจะอยู่ในเลี่ยมมาแล้วก็แกะมาขายผมนะพระบ้านๆเลยนะครับพระบ้านๆเลยก็องค์นี้ผมซื้อมาในเรทราคานะครับประมาณ10,000 กว่าบาทแต่ผมเปิด 30,000 กว่าบาทนะครับก็บอกเขานะว่าเขาเจ้าของเนี่ยเขามาตีผมนะบอก 12,000 ผมให้ไป 15,000 เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับเราก็บอกเขาว่ามีแผลนะเวลาผมมาขายผมก็บอกว่ามีแผลนะแต่ถ้าไม่มีแผลตรงนี้นะครับนู่นนะครับผมตี 50,000 กว่าแน่นอนนะครับ โอเคนะถ้าไม่มีแผลตรงนี้ตี 50,000 กว่าแน่นอนนะครับนี่ครับปี 2466นะครับแบบนี้แท้ดูง่ายเลยเนี่ยพวกนี้ผมพยายามไม่ปัดเลยนะเขาเรียกว่าเป็นร่องรอยธรรมชาตินะครับ หิ่งๆเลยธรรมชาติเลยนะครับ อย่างนี้ธรรมชาตินะไม่ได้แกล้งเก่านะครับ ธรรมชาติเขาเรียกว่าสร้างสรรค์มานะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับก็จะเป็นอะไรเอ่ยนี่ครับ พระ นะครับมเหสวนกู้วังบัวนะครับ วังบัวเพชรบุรีก็จะเป็นเนื้อชินเขียว นะครับมเหสวนเนื้อชินเขียวนะครับผมนี่ นะจะมีคราบนะครับคราบไข่ขึ้นนะครับเห็นไหมคราบไข่ นะครับปานดำนะครับในพวกนี้ที่เขาเรียกว่าปานดำนะครับ ปานดำ นะครับแล้วก็มีคราบไข่ขึ้นไข่แบบธรรมชาติเลยนะครับแบบนี้ดูง่ายมากๆนะครับ เป็นมเหสวนกุวังบัวนะครับเนื้อชินเขียว นะครับ ก็พี่ท่านใดมีอยากออกนะครับหรือว่าสนใจจะขายก็ส่งมาชมกันได้นะครับอันนี้คือลองมาลองไลฟ์ครั้งแรกเลยนะครับใน YouTube นะครับเห็นไหมครับดูง่ายนะครับวังบัวองค์นี้ก็เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกราคาไปเนาะสำหรับองค์นี้เอา 33,000นะครับเดี๋ยวแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับองค์นี้ 33,000นะครับ 33,000นะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับผม แล้วก็องค์นี้นะครับ นี่สำหรับองค์นี้นะครับวังบัว นะครับองค์นี้เอา 4,500 นะครับเอา 4,500 นะครับผม 4,500 บาทนะครับนี่มเหสวนกูวังบัวก็จะเป็นพระการประกบนะครับแล้วก็มีการเทนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ สวัสดีครับไม่เคยเห็นพี่ไลฟ์ใน YouTube เลยลองครับลองไลฟ์ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีทุกท่านนะครับพี่นะพี่ชัดชัยพี่อะไรเนี่ยพี่เอ็มสวัสดีครับพี่ชัดชัยพี่นรินทร์สวัสดีครับพี่ณัฐวราพรสวัสดีครับพี่ YPB สวัสดีครับผมพี่คิงสวัสดีครับพี่เฮลลี่สวัสดีครับผมอย่าลบไลค์นะครับครับผมก็ นะครับ ไม่ลบไลค์ครับผม <laughs> ก็ ต่ออะไรนะพี่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอะไรนะสวัสดีครับใน YouTube ดูง่ายดีครับอ๋อใน YouTube ดูง่ายดีก็ไม่เคยมาไลฟ์นะครับใน YouTube คนมันจะน้อยนะครับแต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่า ลงไลฟ์ก็ไม่ลบเผื่อให้ FC ได้ดูด้วยนะครับ FC มาศึกษาด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็พระเนี่ยเขาจะมีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับประกบกันนะครับนี่ตรงนี้เป็นร่องรอยการประกบนะครับแล้วก็จะมีรอยเห็นไหมพี่มีรอยช่อนะครับรอยช่อชนวนนะครับ รอยช่อชนวนแล้วหักช่อนะครับ นี่กุวังบัวนะครับอันนี้ดูง่ายมากนะครับ อ๋อพี่ซีอิ๊วเองนะครับครับผมก็นี่ครับ แบบนี้นะครับ 4,500 บาทนะครับ พี่เสรีกัญชาบอกต่อ1,100ต่อ1,100 <laughs> ไม่ได้ครับขอบคุณมากครับอันนี้อ่ะมาดูองค์ต่อไปนะครับ เป็นพระชัยนะครับ หลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพรมนะครับกทมเห็นไหมครับนี่ ดูง่ายนะครับเบสิกนะครับก็จดจำกันไว้เลยนะครับพี่นะ เบสิกจดจำกันไว้นะครับมีพระมีแม่พิมพ์หน้าพิมพ์หลังนะครับทีนี้ต้องเกิดจากนี่มีร่องรอยการประกบแล้ว เห็นไหมครับพี่ ร่องรอยการประกบ จดจำเนื้อหาด้วยนะเนื้อหาเนี่ยพวกนี้สำคัญนะครับถ้าซื้อบ่อยๆก็จะเราก็จะชินตาไปเองนะครับนี่ร่องรอยการประกบนะครับ นี่แล้วก็จะมีพวกดินเบ้านะครับดินเบ้าที่ฝังอยู่นะครับดินเบ้าที่ฝังอยู่ในเนื้อ องค์พระหรือเรียกว่าดินไทย นะครับหรือเรียกว่าดินไทยนะครับผม องค์นี้ก็หลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพรมนะครับกทม นี่ร่องรอยการตะไบชัดเจนแบบนี้แท้ดูง่ายมากนะครับ แบบนี้แท้ดูง่ายมากก็ องค์นี้เปิดไว้ที่ 5,500 บาทนะครับพี่ท่านใดสนใจก็ นะครับทักมาได้นะครับ 5,500 บาทนะครับแบบนี้ นี่ 5,500 บาทนะครับแล้วก็มาดูนะครับนี่เจ้าคุณโชตินะวันนี้อาจจะมาเน้นๆเป็นพวกพระหล่อหน่อยนะครับ เจ้าคุณโชติวัดพระปฐมเจดีย์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์กีบจำปานะครับผม พิมพ์กีบจำปานะครับ นะจะมีแม่พิมพ์หน้านะครับ แม่พิมพ์หลังเนี่ยจะเป็นยันนะครับขอยันนะครับ เป็นตัวยันนะครับ แต่องค์นี้มันเป็นคราบหิ้งอ่ะมันจะทำอาจจะบางคนอาจจะมองยากหน่อยเห็นไหมมีร่องรอยการประกบนะครับนี่ร่องรอยการประกบนะพี่นะ พระพวกนี้พี่จดจำเลยนะครับและร่องรอยการประกบต้องดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ ร่องรอยต้องเป็นธรรมชาติด้วยนะครับ นี่แบบนี้กีบจำปานะครับเจ้าคุณโชติปี2472หลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อยหลวงพวกหลวงเจ้าคุณโชตินะครับหลวงปู่บุญร่วมปลุกเสกพ่อเงินร่วมปลุกเสกเยอะแยะนะครับและรอยช่อเนี่ยเขาจะอยู่แถบนี้พี่นะครับรอยช่อนะครับแล้วก็มีการเทนะแต่งตะไบนะครับในรอยช่อจะเป็นแบบนี้ ถ้าซื้อบ่อยๆจะ จดจำด้วยการสังเกตนะจดจำนะครับรอยช่อจะอยู่ประมาณแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับนี่มาถึงนี่จะเป็นช่อแบนนะครับจะเป็นช่อแบนนะไม่ใช่ช่อกลมนะครับ ช่อแบนไม่ใช่ช่อกลมครับ 3,000 ได้ไหมไม่ได้ครับ 3,000 ไม่ได้ครับพระในนี้ยังไม่มีองค์ไหนยังเมื่อกี้ที่บอกไปยังไม่มี 3,000 เลยครับพี่เนาะ ราคาไม่ได้ครับพี่ พี่จะเชื่อไหมครับว่าผมกำลังทำวิทยานิพนธ์ป.โทเกี่ยวกับพระเครื่องอยู่ผมต้อง ใช้ช่องพี่เป็นข้อมูลสำคัญด้วยครับ อ๋อก็ยินดีครับยินดีครับผม โอเคนะครับเนี่ยอย่างสภาพมาดูพระหล่อหลวงพ่อโบ้ยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขุนแผนเขาเรียกว่าขุนแผนจักรนารายณ์นะครับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับพระมีพิมพ์หน้าพิมพ์หลังนะครับมีพิมพ์หน้าพิมพ์หลังอ่ะมาดูซูมดูนะครับ ซูมดูนี่ พอโบ้ยวัดมะนาวสำคัญเลยพี่นะครับจุดสำคัญเลยนะครับพระจะไม่มีพวก เม็ดดินเบ้าที่ฝังเยอะๆนะครับ และพระเนี่ยจะเป็นรอยตามมุ้งเห็นไหมนี่จะเป็นรอยตามมุ้งเล็กๆนะครับ มีรอยยับย่นบ้างนะครับ นี่เห็นไหมรอยยับย่นนะครับผม นะครับพระเป็นประกบนะครับเหมือนกันหล่อประกบสองหน้า มีพอประกบเนี่ยจะมีการแทงแต่งตะไบนะพี่นะ มาศึกษากันได้นะครับ แต่งตะไบนี่รอยยับย่นนะครับพี่เห็นไหม รอยยับย่นอันนี้เขาเรียกว่ารอยอะไรรู้ไหมพี่นี่รอยอะไรรู้ไหม รอยครีมนะครับรอยครีมจับนะพี่นะ นี่รอยยับย่นนะพ่อโบ้ย รอยแต่งตะไบแบบนี้ดูง่ายมากนะครับ รอยครีมจับเพื่อที่จะรู้อะไรรู้ไหมครับจับเพื่อการแต่งตะไบ นะครับนี่รอยครีม นะครับ ครีมยุคเก่านะครับจับตรงนี้จับโดนตรงนี้นะเพื่อที่แต่งตะไบอย่างนี้ครับปืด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 นะครับและช่อหลวงพ่อโบ้ยต้องเป็นลักษณะแบบแบนพี่ นะครับลักษณะแบนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ จดจำเบอร์ตะไบด้วย โลหะนะพี่นะคืออย่างเงี้ยบางคนไม่รู้ว่าหลวงพ่อโบ้ยจะแท้จะเก๊เป็นยังไงแต่ถ้าพี่ดูนะครับ ดูรอยตามุ้งนะมีรอยตามุ้ง รอยยับย่น รอยยับย่นนะครับรอยตามุ้งอันนี้ผมไม่เน้นขายนะเน้นสอนด้วยนะครับไม่เน้นขาย รอยตามุ้งรอยยับย่นควบคู่บางองค์มีรอยครีมอย่างเงี้ยเนี่ยรอยครีมรอยแต่งตะไบหยาบๆโอ้เปอร์เซ็นต์แท้ 90% แล้วพี่ นะ แต่ทีเนี้ยต้องดูพิมพ์ด้วยเดี๋ยวนี้พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนทำเก๊มันก็จะ หาจุดนั้นจุดนี้ตรงไหนมาคล้ายๆมันก็จะทำให้เหมือนเห็นไหมพี่นี่รอยตามมุ้งเล็กๆละเอียดนะ รอยยับย่น อย่าให้มีเม็ดออกนะครับนี่รอยครีมเห็นไหมครับแบบนี้ก็ 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ อ่ะมาดูหลวงพ่อคำวัดโพปั้มบ้าง นะครับ สวัสดีครับพี่สุภกรนะครับสวัสดีทุกท่านเลยพี่อุทัยสวัสดีครับ สมศักดิ์ศรีโรจน์สวัสดีครับเฮียนั่นแน่สมศักดิ์อันนี้เป็นหลวงพ่อโบยนะพี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นหลวงพ่อคำนะครับพี่หลวงพ่อคำจดจำเลยพี่หลวงพ่อคำอันนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นพระมีพิมพ์หน้าพิมพ์หลังนะครับมีร่องรอยการประกบนะครับและอาจจะมีการนี่ครับ แต่งในหุ่นเทียนบ้างนะครับร่องรอยอาจจะบางองค์อาจจะชัดเจนบางองค์อาจจะไม่ชัดเจนนะครับแต่งในนี่ร่องรอยการประกบแถบนี้ชัดเจนนะแต่ตรงเนี้ยอาจจะการปาดในหุ่นเทียนเพื่อบางทีมันเห็นรอยที่มันนูนเยอะเกินไปก็อาจจะปาดในหุ่นเทียนนะครับเห็นไหม และตัวหูเนี่ยเขาจะทำเป็นปากปิงนะ เขาเอาหุ่นเนี่ยเอาเทียนเนี่ย ทำมาเป็นงออย่างนี้แล้วก็มาแต้มไฟนะครับแต้มไฟลนเพื่อที่จะอะไรรู้ไหมครับให้มันติดนะครับเหมือนเคยเห็นเทียนไหมพี่เคยเห็นเทียนไหมที่เวลาเราไปไหว้พระเราจะต้องลนตูดเทียนก่อนพอตูดเทียนร้อนๆไปปัก อ่ะมันจะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเยิ้มๆนะครับอันนี้ก็จะเยิ้มมาพอแห้งมันก็จะเป็นอย่างนี้พอนำไปทอดหุ่นนะครับนำไปทอดหุ่นมันก็จะต้องติดมาตามหุ่นนะครับเห็นไหม มีร่องรอยแบบธรรมชาตินะครับนี่เห็นไหมแม่พิมพ์หน้านะครับนี่ตามุ้งพระหลวงพ่อคำ ที่บางองค์ไม่ได้ใช้ตามุ้งใหญ่ก็มีนะครับเห็นไหมแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ แบบนี้ดูง่ายเลยแล้วก็จะมีรอยนี่ครับดินเบ้าฝังอยู่นะครับดินเบ้าฝังอยู่นะครับอันนี้พอมีหน้าตาค่อนข้างติดนะครับ หน้าตาค่อนข้างติดนะครับนี่ดูง่าย นะครับ อ่ะมาดูก้นนะครับ เห็นรอยตามุ้งไหมพี่นี่รอยนี่ รอยประกบนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าสวยหน้าตาติดเด้งๆผมซื้อหลายๆหมื่นนะครับผมเคยขายไปถึง 200,000 นะครับพร้อมตลับ1ใบนี่รอยตามุ้งนะครับจะมุ้งเล็กมุ้งใหญ่มันขึ้นอยู่กับ โลหะที่ไม่เข้ากันด้วยนะครับ รอยช่อนะครับนี่รอยช่อ รอยหักนะแล้วไม่ได้แต่งเลยนะครับนี่รอยหักช่อแล้วไม่ได้แต่งเลยนะครับผมก็เข้ามาความรู้มาหาความรู้กันได้นะครับไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับหรือว่าพี่ท่านใดมีอยากจะขายส่งมาชมกันได้นะครับสวัสดี233ท่านด้วยนะครับนี่หลวงพ่อคำสภาพนี้ผมเปิดไว้ 20,000 เท่าไหร่วะ 7,000 ใช่ไหม น่าจะ 27,000 นะครับ ในไลฟ์เมื่อกี้นะครับหรือ 25,000 เนี่ยไม่มั่นใจนะแต่ไม่เป็นไรทักทายมาถามกันได้นะครับถ้าสวยๆผิวโบ๊ะบะนะครับส่งมาหาผมได้นะผมรับเข้าที่ 50,000 นะครับผิวดีๆนะครับผิวพายเงินนะครับ ผิวพายเงินหน้าตาติดๆเห็นปากเห็นจมูกนะ หล่อไม่เลอะไม่เปื้อะไม่เปื้อนนะครับนี่แบบนี้จดจำไว้เลยนะดินเบ้านะพี่นะ ดินเบ้ามีรอยตามมุ้งนะครับเปอร์เซ็นต์แท้อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยแทบจะ 90% แล้ว 80-90% แล้วดูรอยช่อนะครับช่อจะออกเหลี่ยม นี่พี่ ช่อจะออกเหลี่ยมนะครับ อ่ะ มาดูองค์ต่อไปนะครับจะเป็นอะไร อันนี้เลยหลวงพ่อโบยพิมพ์จิ๋ว อ่ะพิมพ์จิ๋วเนี่ยพี่ท่านใดมีนะครับส่งมาหาผมได้เลยตอนนี้นะเวลานี้เมื่อก่อนเนี่ยผมซื้อถึงแสนแต่ตอนนี้อาจจะต้อง drop ลงมานะครับ เพราะสภาวะเศรษฐกิจพี่ นะครับซื้อสตาร์ทให้ 50,000 ขึ้นแล้วกันสภาพดีๆนะครับผม 50,000 ขึ้นแล้วกันสภาพดีๆ แต่องค์นี้ผมเปิดที่ 30,000 เห็นไหมเอ้ย 35,000 เห็นไหมก็ตามสภาพนี่พระมีการประกบนะครับประกบพิมพ์ หน้าพิมพ์หลังนะครับจริงๆเป็นเรียบนะครับหลังเรียบนะครับแต่การประกบ เราจะเห็นได้ชัดเลยนี่ประกบยังไงประกบเหลื่อมนะครับเหมือนพี่ทำแท่งสี่เหลี่ยมมา2อันน่ะแล้วประกบให้ตรงกันแต่มันไม่ตรงอ่ะมันเหลื่อมอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม เป็นร่องรอยการประกบนะครับ นี่เห็นไหมและมีการแทงตะไบนะครับแทงตะไบนะครับด้านหลังก็สภาพจริงๆเป็นพระใช้จับขอบเห็นไหมพี่เป็นรอยจับขอบนะครับ เนี่ยเป็นพระเล็กที่แพงมากนะ รอยช่อนี่ช่อตรงนี้พี่จ๋านี่เห็นไหมเห็นรอยช่อไหม ตะไบจะค่อนข้างหยาบนะครับตะไบค่อนข้างหยาบ และที่สำคัญที่จดจำพิมพ์ด้วยนะครับหน้าอกหลวงพ่อคล้ายๆเลข3คล้ายๆเลข3ไทยนะครับแต่เก๋มันก็ทำเลียนแบบได้ใกล้เคียงเลยนะ คล้ายๆเลข3ไทยนะครับนี่หรือว่าพี่จะมองเป็น3อาราบิกก็ได้อ่ะ3อาราบิกก็อย่างนี้ นะครับ เอามาดูองค์ชัดเดี๋ยวองค์ชัดให้ดูแป๊บหนึ่งนะองค์ชัดองค์ที่ผมห้อยนะครับ อ่ะ แป๊บหนึ่ง นี่องค์ชัดที่ผมห้อยอยู่นะครับเห็นไหมเห็นหน้าอกไหมพี่ เป็นเลข3นะครับเป็นเลข3ตัวฐานนะครับจะเป็นฐานแบบ3ชั้นหรือ4ชั้นเล็กๆนะ เหมือนฐานเขาจะเป็นประมาณเนี้ยไม่ค่อยสวยนะเป็นพระถอดอ่ะ เห็นไหมครับ จดจำเลยรอยยับย่นเห็นไหมพี่นี่เดี๋ยวนะนี่รอยยับย่นเห็นไหมครับ ได้ตังค์เลยนะพี่นะเผื่อพี่ท่านใดเจอได้ตังค์เลยนะพี่นะสวยๆอ่ะสภาพนี้ผมให้ 50,000 อ่ะสภาพนี้ผมซื้อ 50,000 อ่ะผมจะเปิด 200,000 เรื่องผมนะแต่ผมซื้อ 50,000 อ่ะถ้าพี่ขายได้อย่างผมพี่ขายเองเลยแล้วกัน <laughs> อันนี้เราพูดกันตรงๆพี่อ่ะผมซื้อ 50,000 สตาร์ทให้ก่อนนะครับถ้าสวยมากก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งถึงแสนนะครับนี่รอยยับย่น นะครับ นะ เลของก หน้าอกเป็นเลข3นะครับ นี่หรือ3อย่างนี้ แต่ต้องดูด้วยนะพิมพ์เขาจะต้องตรงกันนะไม่ใช่ว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเลือนหายไปนิดหนึ่งเห็นไหมตรงเนี้ยที่ปลายเนี้ยที่ผมชี้เนี่ยเขาจะดูเลือนหายไปนะไม่ติดเลยนะพี่นะ ไม่ติดเลยนะครับผมถ้าติดเลยก็จะผิดพิมพ์นะครับ แต่อันเนี้ยมันสภาพผ่านใช้นะครับ มันสภาพผ่านใช้มันก็จะดูเลือนละมันดูเหมือนไม่ชัดเจนอะ ตรงนี้ติดนะครับแต่ตรงนี้อาจจะดูเลือนลางหน่อยเห็นไหมพี่เห็นไหมตรงนี้ติดนะครับตรงนี้ดูเลือนลางนิดนึง นะครับสภาพนี้ผมเปิดที่ 35,000 นะครับต่อรองได้นะครับต่อรองได้ 35,000 นะครับ แล้วก็มาดูอย่างชินราชหลวงพ่อโมนะครับ ชินราชหลวงพ่อโมอาจจะอ่อนสวยหน่อยนะครับนี่ความตึงความคมสำคัญนะครับพ่อโมเนี่ยนะพี่ลองดู นะนี่สร้างปี2460นะ เราปี2460นะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ องค์สวยๆเนี่ยเขาจะประหลอดขาวโบ๊ะเลยนะครับและหน้าตาเนี่ยเขาจะเด้งเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ พ่อโมเนี่ยเป็นผมสันนิษฐานว่าเป็นพระกดพิมพ์นะ เนี่ยเป็นพระกดพิมพ์นะไม่มีรอยเดือยนะครับ เป็นพระกดนะทำเหมือนทำบล็อกพิมพ์หน้านะครับ แกะคล้ายๆบล็อกขินหรืออะไรสักอย่างแกะบล็อกพิมพ์หน้านะครับ แกะได้คมมากเลยนะครับแล้วก็จะทำเบ้าหลัง นะครับพอเทน้ำโลหะไปนะครับเทน้ำโลหะก็คือหมายถึงว่าเทชินตะกั่วไปนะครับเขาก็จะมีบล็อก ที่มากดเดี๋ยวก่อนนะผมมีองค์สวยเปล่าไม่รู้ มากดด้านหลังเพื่อให้แน่น ให้น้ำโลหะ มันลงไปที่ตัวบล็อกให้คมๆนะครับเดี๋ยวผมดูองค์สวยให้แป๊บหนึ่งมีเปล่าไม่รู้ กล่องไอ้นั่นกูไปไหนหมดวะ องค์สวยหาไม่เจออ่ะเดี๋ยวเอาพ่อโบยก็ได้พ่อโบย แป๊บหนึ่งนะพ่อโบยเขาจะมีองค์ที่นี่พ่อโบยเอาหลวงพ่อโมมากดพิมพ์นะครับ นี่อย่างนี้แล้วกันนะครับเนี่ย พ่อโบยเขาจะเอาองค์เนี้ยพ่อโมมากดพิมพ์นะครับ สันนิษฐานว่า เนี่ย รอยตรงเนี้ยจริงๆพ่อโมเขาจะมีรอยตรงนี้แทบทุกองค์เลยนะครับเป็นรอยตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ยจะมีเผินๆ ผมสันนิษฐานว่าเขา ทำบล็อกกดนะครับมันถึงจะได้มีรอยแต่องค์นี้เป็นหลวงพ่อโบยนะถอดมาจากหลวงพ่อโมวัดสามจีนก็เลยต้องเหมือนกันนะครับนี่พ่อโบยถอดมาครับ เห็นไหมชัดเจนครับเบสิกคนละอย่างกันอันนี้จะมีรอยช่อและแต่งตะไบ นี่อันนี้แต่งตะไบออกหมดแล้วนะครับแต่งช่อออกหมดเลยอันนี้เป็นหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับเนื้อทองผสม เนี่ยถอดพิมพ์มาจากนี่ครับเห็นไหมใบหน้าเดียวกันเลยแต่ดู ความคม ความตื้นอะ ตื้นจะตื้นนิดกว่าตื้นกว่าหลวงพ่อโมเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ดูฐานบัวเพราะหลวงพ่อโบยเนี่ยเป็นพระถอดพิมพ์เห็นไหม จะดูตื้นกว่านะครับเอาหลวงพ่อโมมากดพิมพ์ นะครับก็สภาพถ้าสวยๆอย่างนี้นะครับสวยๆผมซื้อ 8,000 ถึง 10,000 นะครับ องค์นี้ผมเปิด 7,500 นะครับ เปิด 7,500 องค์นี้ไม่ได้เปิดองค์นี้เก็บนะครับ นี่ซื้อสนามมาเท่าไหร่ 2,500 ขายก็ต้องเป็นหมื่น อยู่ที่ความสามารถนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านครับพี่ปัญญาวุฒิสวัสดีครับสวัสดีพี่อรนนท์เหรอ พี่สุพรรษาสวัสดีครับพ่อลีห้าเหลี่ยมหน่อยอ๋อพ่อลีห้าเหลี่ยมนี้ อันนี้เปิด 2,000 กว่าบาท 2,700 นะครับพี่เปิด 2,700 อันนี้ FC ถามมานะครับเปิด 2,700 พี่ไหวเท่าไหร่ต่อเลยนะครับนี่หลวงพ่อลีนะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นการกดนะครับเป็นการกดพิมพ์นะครับผม เนื้อดิน หน้าตาติดนะครับ อันนี้ 2,700 พี่ไหวเท่าไหร่นะครับลองว่าดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วครับพอดีผมแค่ลองมา test นะครับแค่ลองมา test เฉยๆนะครับเนี่ยให้ดูพ่อคำเหมือนกันนะครับเห็นไหม มีร่องรอยการประกบนะครับนี่ในหุ่นเทียน อันนี้ก็จะ เขาเรียกว่า จะแต่งในหุ่นเทียนค่อนข้างเลือนหายเลยพอผ่านใช้ด้วยก็แทบหมดเลยแต่ก็ยังมีริ้วรอยการประกบนะครับ นี่รอยช่อเห็นไหมพี่รอยช่อนะครับ และนี่ที่สำคัญนี่ตามุ้งนี่อย่างนี้นะ เปอร์เซ็นต์แท้ 90% แล้วเห็นตามุ้งแบบนี้นะครับจดจำไว้เลยพี่จ๋า นะเปอร์เซ็นต์แท้ 90% เลยนะครับแบบสภาพนี้ก็เปิดที่ 8,500 เอา 8,500 นะครับ พ่อคำ โอเคนะครับก็ นี่ครับนี่รอยตามุ้งให้ดูนะครับ FC ลองดูนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อบ้านแหลมของหลวงพ่อช่วงนะครับ เห็นไหมมีพระผิวประหลอดนะครับ เนี่ยเบสิกพระหล่อนะจดจำให้แม่นๆเลยพี่จ๋านะครับนี่ ร่องรอยการประกบนะครับร่องรอยการประกบนะครับ รอยช่อน่าจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะนี่แล้วก็รอยหักไป นะครับ นี่รอยประกบนะครับรอยตามมุ้งพี่นี่ รอยตามมุ้งพระแท้จะเป็นประมาณนี้ นะจ๊ะ รอยตามมุ้งพระแท้ก็จะประมาณนี้อันนี้ หลวงพ่อช่วง นะพ่อช่วงวัดปากน้ำใช่ไหม สมุทรสงคราม อ่ะก็ประมาณนี้ครับองค์นี้ 5,500 บาทนะครับก็ต้องขอตัวก่อนครับก็ลองมา test ดูนะครับผม ใครเขียนนะไหมไง
ผมเขียน
โอเคก็ลองมา test ดูนะครับขอบคุณนะครับ ก็ไว้เดี๋ยววันหลังจะมาไลฟ์นะครับวันหลังจะมาไลฟ์แต่วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับพี่นะต้องขอประทานโทษทุกท่านด้วยนะครับ กิ่งโอภาสีเหรอพี่เอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไลฟ์สดในเฟซนะครับ ผมปกติผมจะไลฟ์สดในเฟซนะครับแต่อันเนี้ยเดี๋ยวผมวันหลังจะมาไลฟ์บอกแล้วก็ศึกษาด้วยนะครับโอเคขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ลงคลิปใหม่ครับก็เดี๋ยว ต้องลงครับพี่แต่ว่าไม่รู้ว่ามันยาวไม่ยาวนะครับ โอเคนะครับขอตัวลาก่อนนะครับพี่ทุกท่านนะครับมีพระอยากออกส่งรูปมาชมทางนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผม พีคมันกดออกไหน X นี่ได้เลยไง อ๋อ